สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาจัดอันดับนะครับกองหน้าที่ top 100ใช้กันนะครับซึ่งพี่จัดไว้อยู่ที่ 5 อันดับเท่านั้นนะครับจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับโดยอันดับ 5 ร่วมนะครับมีอันดับ 5 ร่วมอยู่ที่ 3 คนนั่นเองครับคนแรกนะครับก็คืออาวาเลสนะครับจูเลียนอาวาเลสนะครับจากทีมชาติอาร์เจนตินานั่นเองครับซึ่งมีผู้ใช้งานอยู่ที่ 5 ทีมนั่นเองนะครับจุดเด่นของอาวาเลสนะครับนอกจากมีเท้าที่ 5 ทั้งคู่นะครับพลังงาน 10 เต็ม 10 skill move 4 ดาวครับก็จะมีในเรื่องของความคล่องแคล่วว่องไวนะ speed ที่ดีนะครับ130 124ครับ stat ไปทางเดียวกันกับยูเซบิโอนะในเรื่องของความคล่องตัวนะครับก็จะพลิ้วๆหน่อยนั่นเองครับสำหรับอาวาเลสนั่นเองนะครับสูง 173เซนติเมตรครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับคุณสมบัติที่ให้มามี 4 อย่างครับคือยิงปั่นโค้งเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็playmaker นั่นเองนะครับและอันดับ 5 ร่วมคนที่ 2 นะครับนั่นก็คือโรบินฟานเพอร์ซี่นะครับ skill boost ของฟานเพอร์ซี่ก็คือหน้าเป้านั่นเองนะครับในส่วนของฟานเพอร์ซี่นะครับต้องบอกว่าเป็นไอคอนอีเวนต์นะครับเท้าที่ถนัดคือ 5-4 นะครับซ้ายนี่โอเคมากๆนะครับขวานี่ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะฮะพลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนั่นเองครับสำหรับฟานเพอร์ซี่นะครับความคล่องแคล่วว่องไวอาจจะไม่เท่าอาวาเลสนะครับนะแต่ว่าในเรื่องของในกรอบเขตโทษนะครับในเรื่องของจุดเด่นของเขาก็คือในเรื่องของการยิงค่อนข้างที่จะแรงมากๆครับแล้วก็มีในเรื่องของการโหม่งนะครับโหม่งดีมากๆเลยนะครับนะซึ่งใครที่ใช้ฟานเพอร์ซี่นะก็จะรู้สไตล์ครับก็เพชฌฆาตในกรอบเขตโทษจริงๆนั่นเองนะครับสูง 187เซนติเมตรครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆนะครับคุณสมบัติที่ให้มามีแค่ 2 อย่างก็คือบาดเจ็บง่ายแล้วก็เหนือชั้นนั่นเองนะครับและต่อด้วยอันดับ 5 คนที่ 3 นะครับนั่นก็คือแวนบาสเทนนั่นเองครับเป็นไอคอน Prime นะครับนะซึ่ง overall อยู่ที่ 107 นั่นเองครับ skill boost เป็นหน้าต่ำนะครับนะเท้าที่ถนัดคือ 5 ทั้งคู่ครับพลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนั่นเองครับสำหรับแวนบาสเทนนะครับในเรื่องของ speed ก็ถือว่าก็ไม่เร็วนะครับ 113 110 นะออกแนวฟานเพอร์ซี่นะมาทีมชาติเดียวกันนะสไตล์เดียวกันนะครับลูกยิงแรงแน่นอนนะครับในเรื่องของเนี่ยครับลูกกลางอากาศก็ถือว่าโอเคนะการโหม่ง 129 ประมาณนี้นะฮะสูง 188เซนติเมตรครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆครับคุณสมบัติที่ให้มามี 3 อย่างนะคือบาดเจ็บง่ายยิงปั่นโค้งแล้วก็เล่นเพื่อทีมนั่นเองครับซึ่งอันดับ 5 นะครับมีผู้ใช้งานอย่างละ 5 ทีมนั่นเองนะครับอันดับ 4 ครับดิดิเย่ด็อกบาครับโอ้โหการนี้เพิ่งเข้ามาครับก็ติดโผแล้วนั่นเองนะครับนะก็มีคน FC นะครับมีคนชื่นชอบนะรวมถึงพี่ก็ชื่นชอบด็อกบาเหมือนกันนะครับนะที่เติมก็คือเติมเพื่อที่เอาด็อกบานั่นเองนะครับ skill boost ของด็อกบาก็คือกองหน้าตัวต่ำนะครับนะเป็นไอคอนจากเชลซีนั่นเองครับเท้าที่หัดคือ 5 ทั้งคู่ครับพลังงานเหลือๆเลยนะ10 เต็ม 10 ครับ skill move 4 ดาวนะครับ Stat ของด็อกบานี่ speed ถือว่าโอเคเลยนะ ถือว่าเป็นการ์ดที่แบบใหม่มากๆเลยครับ speed ดีครับ126 118ครับความคมในการจบสกอร์นะ132 พลังการยิง 135ครับยิงไกลได้นะ125นี่ครับหาพื้นที่ดีจัดเลยนะ135 นั่นเองนะครับ ส่งใกล้ส่งไกลพอได้นะพอได้นะอาจจะไม่เยอะนะครับไม่เด่นนะครับในเรื่องของการส่งบอลนะฮะ จุดเด่นของด็อกบาร์นะครับนอกจากในเรื่องของ speed ที่โอเคแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยครับในเรื่องของลูกกลางอากาศก็ดีด้วยเช่นกันครับเนี่ยพลังการโหม่ง 135 การกระโดด 126 ครับความแข็งแรงอยู่ที่ 133 ความก้าวร้าวอยู่ที่ 122 ครับสูง 189 เซนติเมตรครับเกมรุกเกมรับสูงทั้งคู่ครับคุณสมบัติที่ให้มาคือเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนั่นเองครับโอ้โหแค่เห็นแบบนี้ก็โอ้โหอยากจะใช้แล้วนั่นเองนะครับนะมูลค่าในปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณสัก80 กว่าล้านนั่นเองนะครับซึ่งมีผู้ใช้ด็อกบาร์นะครับอยู่ที่ 6 ทีมเท่านั้นเองนะครับนะอันนี้คือเพิ่งเริ่มกิจกรรมไงคนก็เลยยังใช้น้อยอยู่นะครับแต่เชื่อว่านะครับในท้ายกิจกรรมเนี่ยคนน่าจะใช้ด็อกบาร์เยอะขึ้นนั่นเองนะครับและอันดับ 3 นั้นก็คือโรนัลโด R9 ครับหรือว่าโดอ้วนของเรานั่นเองครับ skill boost ของโดอ้วนก็คือในเรื่องของการยิงลูกนะครับทีมชาติบราซิลครับฐานที่อัดคือ 5 ทั้งคู่ครับพลังงานอยู่ที่ 9 เต็ม 10 skill move 5 ดาวนั่นเองครับสำหรับโรนัลโดครับก็มีความครบเครื่องเลยนะต้องบอกเลยว่า speed ดีนะครับ128 122นะครับการยิงก็ถือว่าคมมากๆเลยครับยิงแรงด้วยนะในเรื่องของลูกกลางอากาศก็พอได้นะครับ128 115 ความแข็งแรงอยู่ที่ 126 ครับสูง 183 เซนติเมตรครับเกมรุกสูงเกมรับกลางๆนั่นเองครับคุณสมบัติที่ให้มาคือยิงปั่นโค้งแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับสำหรับโรนัลโดนะซึ่งพี่มองว่าครบเครื่องนะสำหรับคนนี้นั่นเองครับมีผู้ใช้งานถึง 20 ทีมเลยนั่นเองนะครับและอันดับ 2 นะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะ ต้องเป็นคนนี้เลยนะครับนั่นก็คือยูเซบิโอนะครับทีมชาติโปรตุเกสฮะ skill boost ก็คือในเรื่องของการทำประตูนะครับเท้าที่ถนัดคือ 5 ทั้งคู่พลังงานอยู่ที่ 10 เต็ม 10 skill move 4 ดาวนั่นเองนะครับ สำหรับยูเซบิโอนะครับก็จะเป็นกองหน้ารูปร่างเล็กนะ170 กว่าๆนั่นเองครับแต่ว่ามี speed ที่จัดจ้านมากๆครับ130 125ครับพลังการยิงสูงมากๆเลยครับ140ครับความคมก็136นะยิงไกลดีครับ127นี่ครับการหาพื้นที่ดีด้วยเช่นกันครับ135นั่นเองครับจุดเด่นของ UCBO นะครับก็จะมีความคล่องแคล่วว่องไวสูงนะยิงแรงนะครับนะขอให้ง้างนะครับมีโอกาสที่จะเป็นประตูสูงนั่นเองครับในเรื่องของลูกกลางอากาศถือว่าโอเคนะเนี่ย134 122 108ครับแต่ว่าด้วยความที่เขารูปร่างเล็กไง175 เซนติเมตรครับดังนั้นเนี่ยเวลาขึ้นหม่งนะครับอาจจะหม่งยากนิดนึงแต่ว่าถ้าได้หม่งเดียวๆนะหลุดไปแล้วได้หม่งเดียวๆเปิดบอลคอสบอลมาเนี่ยรับรองเป็นประตูแน่นอนฮะเกมรุกสูงเกมรับกลางๆนะครับคุณสมบัติที่ให้มาคือเหนือชั้นยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็เลี้ยงเร็วนั่นเองนะครับซึ่ง UCBO นะครับมีผู้ใช้งานถึง 29 ทีมเลยนั่นเองนะครับ และอันดับหนึ่งครับจะเป็นใครไปบ่ได้นะครับนั่นก็คือริชาร์ลิสันนั่นเองนะครับทีมชาติบราซิลนะครับ skill ของเขาคือกองหน้าตัวต่ำนะครับพร้อมจะหาเรื่องตลอดเวลา กองหน้าที่หน้าตาดุดันเอาเรื่องเหมือนกันนะเท้าที่ถนัดคือ 5 ทั้งคู่ครับ พลังงานอยู่ที่ 10 เต็ม 10 skill move 5 ดาวนั่นเองนะครับ stat ของเขานะครับก็ speed ถือว่าโอเคนะ มี speed ครับ 129 ครับ speed ปลาย 116 ครับ ในเรื่องของความคมนะ การยิงนะครับ ถือว่าโอเคมากๆครับ 135 ทั้งคู่ครับ หาพื้นที่ดีเท่ากับยูเซครับ 135 เช่นกันนะครับ ยิงไกล 122 นั่นเองครับสำหรับริชาร์ลิสันนะครับ ก็มีความคล่องแคล่วว่องไวสูงนะนี่ครับ แล้วก็เนี่ยครับมีในเรื่องของลูกกลางอากาศด้วยครับ พลังการโหม่ง 132 ครับ การกระโดด 128 ความก้าวร้าว 125 ความแข็งแรงอยู่ที่ 121 ครับ สูง 181 เซนติเมตรครับ เกมรุกสูง เกมรับกลางๆ นั่นเองครับ คุณสมบัติที่ให้มามี 4 อย่าง เห็นแก่ตัวเหนือชั้น เลี้ยงเร็ว แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังนั่นเองครับสำหรับพี่นะครับ มองว่าริชาร์ลิสันที่คนใช้อันดับ1นะครับ อยู่ที่ 34 ทีมเนี่ย เพราะว่า 1 ก็คือราคาไม่แพงนะ ถ้าเทียบกับ UCBO นะที่พี่ว่าคุ้มราคากว่านะ UCBO อาจจะโน1ก็จริงนะครับ แต่ว่า ริชาร์ลิสันเนี่ยน่าจะคุ้มราคากว่านะครับ คนก็เลยใช้ริชาร์ลิสันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อยู่ที่ 34 ทีมเลยนั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ top 100นะครับที่ใช้กันนะกองหน้าก็มีประมาณนี้นะครับนะ จริงๆมีมากกว่านี้นะครับ แต่ว่าใน top 5นะครับก็มีอยู่แค่นี้นั่นเองครับสำหรับ EP นี้ก็มาเร็วเคมเร็วประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าครับ สวัสดีครับ